สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้แอดมินก็ได้เดินทางมาที่ดอนปู่ตานะครับเนาะวันนี้แอดมินจะไปตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับเนาะ วันนี้แอดมินก็ได้มีโอกาสเจอผู้โชคดีนะครับเพิ่นก็มาจุดธูปขอนะครับ จุดธูปขอที่ดอนปู่ตานะครับงวดที่แล้วเพิ่นก็ได้รถเก๋งคันหนึงเนาะครับเนาะ งวดนี้เพิ่นว่าจะเอารถปิกอัพ ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะว่าเพิ่นจุดธูปได้เลขตัวใดในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเพื่อตัวเลขของ ป้าเพิ่นอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคในเด้อครับเด้อ
ให้ท่านลงเพิ่นไปซื้อน้ำมาถวายปู่ พ่อหวัดดี
นี่
จุดตะเสาบ่ครับ
เศร้า จุดสวยคนหลาย
ครับ
สี่แปดหรือสี่ศูนย์ก็บ่รู้
แต่ตัวได้เกาะ จุดจักดอกกัน สองบ่
จ้า
สามห้าสี่นี่บ่แม่
แม่นว่าซั่นน่ะ
สามห้าสี่
นั่นแหละ แม่น นี่ล่ะแม่บุญเพ่งเพิ่นซ้ายเป็นทางไหนได้ญาติน่ะผากความหัวย่านเขาขา
บ่ครับ
<laughs>
แม่จุดไอ้สามห้าสี่เนาะ
ค่ะ อันนี้ลูกหลานสาวนี่ จุดคู่กันได้ตลอด
นี่บ่ครับยังยังบ่หมดนี่บ่
จนว่าหมอจิรศักดิ์ซื้อรถจี๊ปให้เลย
ฮะใช่ขอครับ
หมอจิรศักดิ์ซื้อรถจี๊ปให้เลย
เพิ่นซื้อรถให้เลย
ค่ะงวดบางหัน
ครับงวดที่ผ่านมานี่บ่ครับ
ค่ะ งวดนี้เพิ่นว่ากันถือก
อืม
งวดวันที่ยี่สิบมื้อนี่
ครับ
กันถือกเพิ่นสิซื้อ ปิกอัพให้
จะซื้อกระบะให้เลย
ค่ะ
ป้ายแดงเลยบ่ครับ
ค่ะ
ผม อันนี้เป็น
นี่ล่ะมีใหญ่ๆกับหลานนี่ล่ะว่าตัวผู้ใดดอก
ครับ สามห้าสี่เอ๊ะแม่เป็นต่างชาติบ่คือหัวใหญ่เฮา
แล้วก็เป็นธรรมดาเฮานี่ล่ะ
หัวใหญ่เฮานี่บ่ครับงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนี่บ่ครับ
จ้าถือมาหลายงวดแล้วเนาะ
อ๋อครับ
ถึงสามงวดแล้วเนาะ เพิ่นสิให้ฮอดเดือนมีนา
ครับ
เพิ่นอันนั้นก็ฮอดเดือนมีนาเฮ็ดกองบุญให้เพิ่นเพิ่นก็สิเซาให้
ครับ อ๋อ ปู่เฮานี่บ่ครับ
แม่กับพ่อกับปู่นี่ล่ะ
ครับ ฮอดเดือนนั้นก่อครับ
มีนา
มีนาคม บัดนี้ก็จะทำบุญให้เพิ่นเพิ่นก็จะ
ไปเกิด
ครับ
อันเขาว่ามีธรรมจุดติ
ในจักงวดก็แม่ติดต่อกัน
จังหวัดละจ้า สาม
สามงวดติดต่อกันน่ะโอ้จนได้รถจิบจนได้รถเก๋งนะแม่นบ่ <laughs> เอ้หลานสาวแน่นอนแท้
หมอกินศักดิ์เราจนบ่เปิดคลินิก
ครับ ครับ
เอาผ้าโปกไว้แต่ว่าเปิดรับคนไข้อยู่เอาผ้าโปกไว้ เขาถือหลายก็หมออ่านขอนแก่นไหม
ครับ
หมอไม่ยิ่งหมออหยังก่อนนั่นหมออหยังดีด่าดีด่านะ
อืมเพิ่นถือหลายอืม
เพิ่นบ่ให้แพง
ครับ ให้แบ่งปันบ่ครับเพิ่นว่า
เออแย่งกันไปทั่วประเทศเบิด
ครับ
ลูกชายลงกรุงเทพเพิ่นก็ว่าให้ไปบอกเบิด โรคโควิดไก่มันหายเบิดเพิ่นว่า
ครับ ปู่ก็ลงไปซอยเบิดเนาะครับเนาะ
จ้า บัดนี้ล่ะฝนตกเช้าบัดนี้โรคโควิดก็จะหายแล้ว
ครับ
เพิ่นดีคักแต่เด็บปูว่ามันเพิ่นบ่ดีเด้
ครับ
ที่ปันซาหาวันดื้อ
ปู่ ปู่เพิ่นให้ทุกอย่างเนาะ
ค่ะ
ขอเรื่องการงาน
ได้เบิด
ครับ ขอโชคลาภเพิ่นก็ให้
แม่น กลับก็กลับทางนี้เบิ่งแล้วบ่
ได้ตัวใดลูกหล่ะ บอกพ่อแหน่ได้ตัวใด ที่ที่
สี่สี่
ได้สองตัวบ่
สี่สี่เพิ่นให้สองตัว
อ๋อได้ซีซี
จีซีนี่เด้อยู่ข้างนั้นนี่เด้
อ๋อเพิ่นมาจุดฟังนี้เนาะครับเนาะ
เออเพิ่นอวยหน้า
แต่แม่ได้ แม่ได้นี่
อวยหน้าเขามาทางนี้ของเพิ่นน่ะ
สามหาสี่
อ่า อันนี้ของเพิ่นซีซีมาเบิ่งทางพี่
อ๋อหลานสาวที่ว่าได้รถจิ๊บ
อ่าสุนิสาชื่อเรา
ครับ จุดธูปส่งไปให้เพิ่นจังซี่บ่ครับเพิ่นก็ ซื้อเอาน้ำน้ำจังซี่บ่ครับ
อ่า
อ๋อ
ขอเพิ่นเฮาทุกข์เฮายาก
ครับ
เฮาบ่มีอยากพ่อแม่อยากเฮ็ดบุญหาเพิ่นมันบ่มี ก็เลยเฮ็ด
ซีซีบ่ครับเนาะ
จ้า สี่สี่ตัวเดียว จุดจังได๋ก็ คันแม่นสามตัวก็สี่สี่แปด
เอ๊ะผม
เพราะว่าอายุเราตายแปดสิบสี่
ครับ
อันบ่อันกันแม่นบ่มันแปดก็แม่นสี่สี่เนาะเนาะสี่สามตัวเนาะ ซื้อแบบนี้ล่ะ
อ๋อครับครับ เพิ่นเคยจุดให้คุณหมอบ่ครับจนคุณหมอซื้อรถกิฟให้คันหนึ่งบ่
เป็นคนไข้ของเพิ่น
ว้าทำไมเก่ง ครับ
แม่เป็นคนไข้ของเพิ่นมาแต่เมียเราท้องลูกเราอยู่ปหนึ่งเดี๋ยวนี้
อืม
แล้วก็ปัวดีมากดีมาก
คุณหมอเพิ่นทำไมใจดีแท้เพิ่นซื้อรถให้เป็นคันนี่เนาะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นสิซื้อกระบะให้บ่ครับ
โอ้ย โค้มกันเลขสามตัวโค้มให้เบิดสุดเลขเลยเด้
ครับ ครับ
เพิ่นว่าจังซั่นล่ะว่าสิซื้อกะว่าให้รถฟอร์ด
ครับ
พ่อผู้นี้ก็ผู้นี้เพิ่นมักรถฟอร์ดพ่อเพิ่น
ครับ
มันก็มีรถอยู่ดอกเซฟโรเล็กของเพิ่น เมื่อเด้อปู่เด้อ ลูกหลานได้ทุกข์ยากปากหมอง ขอปูนแล้ว บ่ได้น้ำมีหยังมาให้ปู่ฉันเด้เปล่า
ผมให้ผ่านโลงไปซื้อให้ให้ปูอยู่เมื่อกี้ <laughs> ผมก็ลืมผมฝ่าวผมยานบ่ทัน <laughs> โอ้ยพอดีโชคดีเนาะแม่เนาะผมก็มาทันแม่พอดี แม่ก็จุดอะไรไว้ให้แล้วเนาะ
ดี
ครับ
ไปซื้อเอา แต่ของซื้อพ่อจังบอก
เป็นเด็กสามห้าสี่นะครับสามห้าสี่เนาะคุณแม่เนาะ
เจ้า อ่า
แต่ว่าร้านสาวจุดได้ซีซีเนาะร้านสาวถึงก็จุดถูกเนี่ยเพิ่นเพิ่นได้หลายงวดเนาะจนได้รถกิบเนาะครับเนาะ
แล้วจุดนี่แล้วสิไฟลุกบืบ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 ขึ้นเด้อเด้
ร้านสาวบ่ครับ
จ้ะ
อืม
แล้วดวงดี
ครับ แต่ว่าเพิ่นได้ซีซีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ อันที่เอาขนาดเก้าแปดใส่
ครับ
ซื้อซีซีข้างล่างก็ได้
ครับ
มันจะติดไปเลย
ขอบคุณหลายๆคุณแม่ครับคุณแม่กลับเดี๋ยวครับ แม่สวัสดีครับครับ
ครับแล้ว
ครับ
แล้วดิ
ครับ
นี่เคยไปตัว ติดตาบักกุลวน ไปมันไปบอกคนจ้างนั่นบักแปะเป็นเบาน่ะ
อ๋อแปะอันมาครับ
บักแปะ
ต่ำมันซื้อต่ำแปะเออ
มันมันเที่ยว
ครับ
ว่าบักกัน ยังบักม่อนสิ
ครับ
ไปบอก
ม่อนลูกเคยไปนี่แหละ
โอ้ยมันถือกบ่ครับเมื่อกี้
โอ้ย มันมาบอกเบิด
บ่ครับ โอ้ยต่ำมันถือเลขเนี่ย
มันบ่ถือมันบ่ถือ
ครับ
มันบอกกูรู้เกลียดไป
<laughs>
ต้อมนะต้อมนะ
เตือน
ตาโคง
แม่นแม่น
ตาโคงเขาจะรถส้นกันตาย
อ่านั่นน่ะ
มันบอก
ก่อนถึงปากทางอ่ะ
สามใส่บทที่สาม
ครับ
บอกเบิดบ่เสียผู้นั้นก็บ่เสีย เมื่อกูรู้เกลียดว่าจัน
มาเป็นบ้า
ว่าเป็นบ้า
มันว่าถือกบ่บัดนี้
ถึกแล้ว
บอกเลขมันเคย
บอกเลขมันถึก ว่าว่าที่ที่สามมันรู้ว่า แพ้ได้ตัวไหนเดี๋ยวเดี๋ยวมันบอก มันไปไปซื้อเหล้า
ครับ
ซื้อเหล้า
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขของดอนพุตาเนาะครับเนาะคุณแม่เพิ่นก็โชคดีในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะเพิ่นก็ได้รถจี๊ปนะครับงวดหน้าเพิ่นว่าเพิ่นจะเอารถปิกอัพเนาะครับเนาะเพิ่นก็ได้ตัวเลขนะครับขอจากปู่ดอนปู่ตานะครับเป็นเลขสามห้าสี่นะครับบนสามห้าสี่ล่างสี่สี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแอดมินจะย้ำตัวเลขที่ดอนพุตาให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะสามห้าสี่บนนะครับล่างสี่สี่ครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบตัวเลขที่ดอนพุตาก็ไว้เป็นแนวทางด้วยครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับผู้ใดยังบ่กดติดตามค่ะฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินจะไปตามตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับ ครับท่านผู้ชม แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคๆมั่นๆกับทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ